สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ก็อยู่ที่โรงเรียนมัธยมปัญญารัตน์นี่มัธยมปัญญารัตน์เขาจะอยู่แถวแถวสีลม คือเราอ่ะตอนนี้น้องพิมพ์ป.5 ใช่ไหมเราก็เลยเริ่มที่จะดูโรงเรียนม.1 ให้น้องพิมพ์ว่ามีโรงเรียนไหนน่าสนใจบ้างเป็นยังไง เดี๋ยวก็จะไล่ดูว่าที่ไหนมี open house เราก็จะไปดูอะไรไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ เพื่อจะแบบว่าเตรียมแผนการอย่างนี้ ที่นี่เนี่ยก็อยู่ที่แถวแถวสีลมซอย 18 แล้วก็ที่สนใจเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นโรงเรียนที่สอนภาษาอังกฤษอ่ะเป็น English School นะเขาเรียกสองภาษาไหมไม่รู้แต่เขาบอกว่าเป็นโปรแกรมภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะต้องลองฟังคุณครูพูดดูแล้วพอดีว่ามีเพื่อนของเพื่อนอ่ะเขาบอกเขาย้ายมาอยู่ที่นี่ตอนม.1 คือเหมือนกับคุณแม่คนนี้เขาศึกษาข้อมูลเยอะอะไรเงี้ยแล้วเขาเหมือนการันตีว่าที่เนี่ยดีเราก็เลยลองแต่ว่า ก็ได้ยินมาอีกว่าที่เนี่ยออกแนววิชาการนะ ก็เลยกลัว
ซึ่งเหมาะกับจิ๋วเลยเนาะ
ไม่ค่อย <laughs> อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับจิ๋วไหม <laughs> เลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องมาฟังดูก่อนเพราะว่าถ้าวิชาการมากก็อาจจะไม่ไหวไง
วันนี้คือมา Open House นะคะ
ใช่จริงๆเรานัด 11 โมงแต่ว่ารถไม่ติดเลยมาเร็วมาก อันนี้เขามีผลการศึกษาต่อของเด็กม.6 ที่นี่ว่าไปที่ไหนบ้างนะ ก็มีไปเรียนเมืองนอกเนี่ยมหาลัยชื่อเมืองนอกสิงคโปร์อ๋อมีจุฬาก็มีแบบว่าคณะบัญชีคณะศิลปกรรมอะไรเงี้ยอุ้ยจุฬาหลายคนเลยอ่ะ ตอนนี้คุณครูก็มาพาดูโรงเรียนแล้วก็เดินเข้ามาดูแล้วก็จะมีป้ายต่างๆดู โรงเรียนเนี่ยก็จะเน้นเป็นคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์แล้วก็
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษสอนภาษาอังกฤษเพราะว่าเป็นแบบ
สอนด้วยภาษา
English Program นะคะ ก็จะมีเนี่ยเด็กมี
ได้รางวัลนู่นนี่นะ
เด็ก น้องๆที่ได้ไปแข่งโน่นนี่เป็นกิจกรรมได้รางวัลเหรียญทองเหรียญทองเงินเหรียญอะไรต่างๆนานามากมายเลย
ตอนนี้มีกี่ห้องนะ
3 ห้องแล้วก็ห้องละประมาณ 25-26 คนอะไรแบบนี้ โรงเรียนเปิดมา 10 ปีแล้วค่ะ ฉะนั้นมีเด็กที่จบม.6 ไปประมาณ 4 รุ่นแล้ว เด็กมต้น
โหจริงจังมาก
ทำกันโมเดลบ้านกันเลยเหรอป้านี่
เออ
ใช่ค่ะ
<laughs> ทำโมเดลกันเลย
อันนี้เป็นของม.3 นะคะเขาเริ่มเรียนตั้งแต่เหมือนแบบเรียน perspective เรียน
ดูดิ
พื้นฐานการวาด
ที่ห้องอะไรคะ
เป็นแคนทีนของคุณครูแหละ แต่ว่าเด็กๆมันจะมาทานเบรกกันที่นี่ มาเบรกกันที่นี่
อ๋อ
อันนั้นห้องคุณครู
อ๋อในห้องคุณครูอยู่นู่น
ไม่เป็นนี่เป็นห้องอาหารเลยคุณแม่ ห้องอาหาร
อันนี้เป็นห้องเบรก
เหรอห้องอาหาร
ใช่ค่ะห้องอาหารเลย
อ๋อห้องอาหารเลยเหรอคะอ๋อห้องอาหารเลย
เป็นห้องอาหารเลยคุณแม่
ห้องอาหารของเด็กๆนะคะ
ทำไมเล็กคะ
เพราะว่าเขาจะมีแบ่งเป็น4รอบตอนนี้ก็จัดแบบ new normal แต่ให้มันห่างๆกันนิดนึง
อ๋อ
นั่งได้น้อยหน่อยแต่ว่าก็ต้องแบ่งเป็น4รอบ แล้วมีรายการอาหารอันนี้น้องพิมเนี่ยน่าจะให้ความสำคัญมากเลยเกี่ยวกับรายการอาหารว่ามีอะไรบ้าง น่ากินไหมคะ
เอามาถึงก็สั่งบะหมี่ทุกวันประจำอยู่แล้ว
ใช่
มีซุปด้วย
ค่ะ
อาหารมาห้องอาหารเมื่อกี้นะคะก็เห็นมามีสลัดบาร์มีอะไรด้วยถ้าเกิดว่าอาหารหลักไม่ชอบก็ทานสลัดบาร์ทานซุปอะไรได้จริงๆตรงนี้เป็นโรงยิมแต่ว่าตอนนี้ เนื่องด้วยโควิดไงหนูเนาะมาเด็กๆต้องห้ามมาเล่นกีฬาด้วยกันก่อนก็เลยเอามาจอดรถไปก่อนนะคะ auditorium หรือหอประชุม เด็กๆน่าจะใช้สถานที่กันอยู่ทำอะไรกันสักอย่าง
อนุญาตนะคะ อย่าเพิ่ง
เป็นเหมือนห้องประชุมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแต่ว่าตรงนี้คือคุณครู พาเด็กมาเรียนพละค่ะเป็นห้องค่ะ
อ๋อเรียนพละตาม ห้องแลบกับห้องเรียน
ม.1ก็ใช้โน้ตบุ๊กทุกคนนะครับ
ทุกมอค่ะถ้าเข้ามาโรงเรียนนี้คือจะเราให้ยืมใช้ Chromebook ค่ะเป็นระบบปฏิบัติการของ Google ค่ะก็คือเขาจะโหลดเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สะดวกมัน Chromebook เขาดีไซน์มาใช้เพื่อ ทางด้านการศึกษาโดย
อ๋อเป็นอุปกรณ์ของโรงเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อย่างเรียนนี้คือการบ้านก็น่าจะเยอะใช่ไหมครับการบ้าน
ก็เยอะตาม
เพราะว่าเน้นเลขกับวิทยาศาสตร์น่าจะ
ตามนักเรียน
ต้องมีการบ้านเยอะหน่อย
คือ ใช่ค่ะการบ้านเยอะแต่ว่าก็จะเป็นลักษณะเป็นงานกลุ่ม
ก็ไปดูโรงเรียนมาเสร็จแล้วนะคะโรงเรียนปัญญารัตน์เป็นยังไงบ้างป๊าป๊า
ชอบนะ
ชอบนะก็คือเหมือนกับว่าโอเคไม่ได้แบบว่าเรียนหนักมากแต่ว่าก็หนักขึ้นแล้วก็เหมือนอยู่ในระดับที่เราน่าจะพึงพอใจอะเนาะแล้วก็บรรยากาศโรงเรียนการภาษาอังกฤษกิจกรรมที่มีให้เด็กๆหรืออะไรก็ชอบเลยล่ะแต่ว่าติดอยู่อย่างเดียวคือรถติดตรงนี้มันอยู่สีลมไง
ก็หนักขึ้น ภาษาอังกฤษก็ได้
ซึ่งโอ้โหก็นี่เรามาสายนะเที่ยงมันก็รถมันก็โล่งๆก็ยังมีติดบ้างเนาะแต่ก็ไม่ได้ไม่ติดเรียกว่าไม่ติดแล้วกันอะแต่ว่าถ้าตอนเช้านี่ก็คงสาหัสอะสีลมอย่างเงี้ยตอนเย็นรับกลับก็คงติดมากๆอะไรเงี้ย ก็คิดหนักเรื่องรถติดเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ค่าเทอมประมาณเทอมละ150,000ใช่ไหม ก็แพงนะก็หนักอยู่เหมือนกันมากกว่าที่เดิมเท่าตัวนะแต่ว่าก็ พอได้แหละพอไหวก็จะพยายามนะแต่ว่าเรื่องรถติดทำไงดีคะ
คิดดูก่อนครับ
อะ คิดดูก่อนนั่งมอเตอร์ไซค์มาขี่ <laughs> ก็เดี๋ยวพิจารณาก่อนนี่ไงตรงเนี้ยมันมีโรงเรียนอัสสัมชัญมีโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนอยู่ในย่านเนี้ยมันก็เลยทำให้มันเช้าๆรถมันก็จะติดไง
ออฟฟิศด้วยเยอะแยะ
มีออฟฟิศด้วยฉะนั้นมันกลางเมืองไงรถติด คิดหนักนะคะเนี่ยอ่ะโอเคค่ะ
น้องๆเป็นไงครับน้องๆแนะนำไหมครับ
งั้นก็ ใช่แนะนำไหมเขียน inbox มาบอกแม่ได้ใครอยู่ปัญญารัตน์มีอะไรแนะนำก็ inbox มาที่เพจเด็กจิ๋วชิลเอาท์นะคะ มาคุยกันนะแม่อยากรู้ข้อมูลค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย